เฮ้ยมานี่
Spike down A.
เมื่อกี้กูสายแกล้งแกล้งไม่เห็น
เฮ้ยข้างบน
There.
นี่อะไรสัตว์
บ้านไหนเนาะ
เคยกินต๊อกโบกีอะเพื่อน
ซื้อดิเพื่อน
อร่อยว่ะ
หน้ากูเหมือนร้านอาหารเหรอ
เอา
รถหน่อย
เกินไปที่ไกลเกิน
อะไรวะ
ฮะ
เหี้ย
กูไม่อยากแอคแล้วแบบ
กูขอวาง
ต่อไอรอนไอรักเธอ
I love you
มันดักล่างไฟ
You love me and I
เฮ้ยโอ้ยตา
โอ้มันเล่นแวนดอลแต่ตอนเนี้ย
รอเลยฟุกเฮ้ยมาแล้วกลางสอง
กูดูให้
คิวเพื่อนสวยเป้ตายตัวสวยตัวเดียวตัวเดียวโอ้โหเย็ดสองห้องอ่ะ
กะโหลกไอ้พวกมึงอ่ะ
มึงไงควันยอม
สวยตัวขวา
เฮ้ย
คิว
ว้าวร้องไห้แล้ว
เห็นละ
ข้างบนตู้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้สวยเพื่อน
อ๋อเลือกกูหมดแล้วโอ้เลือกกูหมดแล้วว่ะไอ้เหี้ย
จะรู้จะรู้ตรงนั้นเป้ขวา
ไม่เอานะ
สวยเฮียรีเฟกมาเล่นลิ้นนะกูอยู่เป้รอเลยเป้มีตัวนึง
ดีเล่นดีอยู่
เออแม่งเล่นเล่นเล่นลิ้นบ้านเนี่ยเห็น
โอ้โหแล้วก็
ปะแค่นั้นแหละ
ไปชุบกระบือที่ใครตายวะไอ้ไอ้แป๊ะเหรอ
ไปไปเล่นแอะ
ก็อ้อมหลังมันดิอ้อมหลังมัน
ได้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 เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
Spike down A.
ไอ้ปู
ได้ยินเสียงกูนะได้ยินเสียงกูนะย้ำนะ
โอเคเนาะ
เออกูกูกูหาเพลงไอ้เชี่ยตีกัน
กูมี
กูมีอยู่
เหี้ยตีมันลบไปแล้วเอ้ยมันไม่ลบมันไอ้นี่
One enemy remaining.
กูเป็นคนเดียวที่ถือถือครอง
ไม่บวกกลางเลยเหรอวะมิดเนี่ยเข้านะเฮ้ยตายหนึ่งเพื่อน
ตึงหนา
ตายสองเพื่อน
Enemy remaining.
ตองสาย
เฮ้ยตายสาม
อุ้ยมีคนนะ
มาเดี๋ยวกูลงเลยตาย
หยอกหยอกหยอก
One enemy remaining.
เย้ดิ